กับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็เช่นเคยนะนะครับ channel เรานะครับเพจเรา จุดประสงค์เป้าหมายนะครับ ต้องการให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ คนที่ติดตามนะก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก็ถ้าใคร มีความมุ่งมั่นนะมีความแรงกล้านะมีความฝันนะครับ แล้วก็อยากได้แรงบันดาลใจเนี่ยเข้ามาที่เพจเข้ามาที่ channel มาฟัง YouTube นะครับ หรือไม่ก็เข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ ก็ มารับฟังข้อมูลอะไรก็คือจริงๆแล้วข้อมูลทุกอย่างก็ฟรีหมดนะครับ อ่าผมก็เชื่อว่าถ้ามีผู้ที่มีสภาพทางการเงินเนี่ยแม้เพียงคนเดียวนะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยให้สังคมและเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามีอิสรภาพแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำอยากจะทำอะไรคือเราไม่ได้หยุดทำงานนะอย่างผมก็ยังทำงานต่อก็คือ สานต่อความมุ่งมั่นนะครับของผมเองที่อยากจะให้ ผู้ที่ติดตามเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะครับ มีเงินเก็บนะ ก็ถ้าเชื่อมั่นก็ไปด้วยกันนะนะครับ ตอนนี้เพจก็ มีผู้ที่ติดตามอยู่ประมาณอ่า หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง ท่านนะครับ แล้วก็มีคนกดไลค์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้า ท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ทุกการติดตามนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้อ่ะในในเพจก็จะมีคอร์สด้วยคอร์สลงทุนนะ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เป็นราคา สาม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  นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อันนี้เลยนะครับ เป็น Full Time Investor ดีจริงไหมนะ เป็น Full Time เลยนะ เป็น Full Time เลยนะครับ Investor ดีจริงไหม ก็ต้องขอ อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ผมก็ได้ลาออกจากงานประจำนะครับ แล้วก็มาลงทุนเต็มเวลานะครับ แล้วก็งานอีก part หนึ่งก็เป็นแบบเนี้ย ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ เป็น เจ้าของเพจนะครับ แล้วก็มีคอร์สลงทุนนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย รายได้หลักๆของผมเนี่ยก็มาจากการลงทุนเป็นหลักเลยนะครับ ในในการ ทำแบบอื่นเนี่ยผมทำเพื่อความสนุกสนานนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเลือกที่จะทำงานอยากที่เราอยากจะทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมก็ จริงๆอ่ะผมก็ทำยังสามารถทำงานประจำได้นะครับ เพราะว่า มันก็ทำไปได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้าพูด <laughs> พูดไปตามตรง นะครับ เพียงแต่ว่าผมก็อยากจะออกมาท้าทายตัวเองด้วยว่าเออเราอยากจะมาลงทุนเต็มตัวดูซิว่าผลงานมันจะดีขึ้นแค่ไหนนะนะครับ ก็ลองมาดูความแตกต่างนะครับของคนเล่นหุ้น อ่าของคนทำงานกับคนอ่าคนเล่นหุ้นของคนทำงานประจำกับ Full Time Investor นะครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดเกี่ยวกับการเป็นนักลงทุนเต็มเวลาหรือ Full Time นะครับ ก็คือคงหนีไม่พ้นความคิดแบบนี้นะ ในในภาพเลย <laughs> นะครับ มีเวลาว่างเหลือเฟือนะ จริงไหมมีเวลาว่างเหลือเฟือจริงไหมนะครับ เป็นไงครับ ได้จิบกาแฟเล่นหุ้น กดคีย์บอร์ดจิ้มซื้อขายนะ อ่า อันนี้จริงนะ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะ อ่า value investor คงไม่ได้ซื้อขายรายวันขนาดนั้นนะนะครับ แต่ก็โอเคมันก็ต้องมีโมเมนต์ว่าเออกดจิ้มซื้อขายอะนะครับ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ เออ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้นะ เพราะว่าเรามีเวลาอิสระนี่จริงไหมอ่า จริงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทำงานอยู่กับบ้านตื่นเวลาไหนก็ได้ เออ อันนี้จริงนะครับ อันนี้จริง ก็คือผมก็ทำงานอยู่กับบ้านนะครับ อ่า จริงๆก็คืออยากจะตื่นเวลาไหนก็ได้ก็จริงนะ แต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องตื่นเช้าอะนะครับ เพื่อที่จะมารับข้อมูลข่าวสารนะ ก็จริงครึ่งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ มีอิสรภาพด้านเวลาจริงไหมอ่า จริงไหมนะครับ แล้วก็หลายความคิดที่เกี่ยวกับการเป็นนักลงทุนเต็มเวลานะ แต่ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะ ข้อเท็จจริงนะครับ อ่า อันนี้เป็นอาจจะเป็นจินตนาการของท่านนะครับ แต่ข้อเท็จจริงนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเรายังเป็นพนักงานประจำแต่ว่าลงทุนหุ้นไปด้วยเนี่ย เฮ้ย มันแตกต่างจากการเป็นนักลงทุนเต็มเวลายังไงนะ อ่ะ เรามาติดตามกันนะครับ ดูประการแรกเลยนะ ผมก็แยกเป็นประเด็นออกมานะครับ ประการแรกเนี่ย นักลงทุนเต็มเวลาเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องการบริหารจัดการเงินอย่างจริงจังนะ อ่า ซีเรียสนะ ซีเรียส seriously เลยอะนะครับ คือข้อเสียของนักลงทุนเต็มเวลาคือไม่มีเงินประจำทุกเดือนนะครับ อันนี้โดยเฉพาะคนที่พอร์ตอาจจะยังไม่ใหญ่นะ แล้วก็คิดว่าอยากจะออกมาจากงานเนี่ยมาเทรดนะ เนี่ยเป็นข้อข้อคิดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องทำตาม <laughs> เป็นข้อคิดนะ ไม่มีเงินประจำทุกเดือน การที่ไม่มีเงินประจำทุกๆเดือนเนี่ยก็ทำให้เขาว่าต้องคิดเรื่องอ่าการบริหารจัดการสภาพคล่อง สภาพคล่องในที่นี้หมายถึงเงินที่เราใช้อะนะครับ หรือว่าเงินที่ต้องใช้ทุกๆเดือนควบคู่กับการลงทุนไปด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่า เอ้ย เขาเนี่ยไม่สามารถใช้เงินลงทุนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันสมมุติว่าคุณมีเงินเท่านี้คุณเอาไปลงทุนเต็มร้อยเนี่ยผมว่าประมาทนะ แต่ต้องเผื่อเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งต้องเป็นเงินสดด้วยนะครับ นี่นี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมจะต้องมีเงินสดอยู่ในมือด้วยนะครับ อ่าสำหรับการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ก็อาจไม่ต้องกังวลเรื่องเงินที่ต้องใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่า อ่า จะได้รับเงินเดือนแน่ๆนอนๆทุกๆสิ้นเดือนนะ อันนี้ข้อดี ข้อดีของการเป็นมนุษย์เงินเดือน นี่คือข้อดีของการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ซึ่งสามารถมีเงินมาเติมพอร์ตได้อย่างไม่จำกัด แล้วก็ที่สำคัญ ผมก็เคยเหมือนเหมือนเคยกล่าวไว้ว่า เออ เฮ้ย คุณเคยเห็นไหมว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า หุ้นตัวไหนเนี่ยที่จะให้เงินเดือนกับคุณทุกเดือนอ่ะ เคยเห็นไหมอ่า นะ ไม่มีหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายเป็นผลปีละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ฉะนั้นการบริหารจัดการเงินสำคัญนะครับ ไม่เหมือนพนักงานประจำมีเงินเดือนทุกเดือนนะ ประการที่สองคือความเครียดนะ ความเครียดของการเป็นนักลงทุนแต่เวลาเราไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวถูกไหมนะครับ สุขทุกข์มันของคู่กันนะ โลกธรรมแปดนะ หากคิดจะเป็นนักลงทุนเต็มเวลาจริงๆสิ่งที่ต้องเผชิญก็คือความไม่แน่นอนของรายได้ในแต่ละเดือนนะครับก็คือเราไม่มีทางรู้ว่าหุ้นที่เราซื้อมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะ รู้ไหมถ้ารู้ก็สบายแล้วถูกไหม นะครับเราก็ต้องคาดการณ์นะครับเวลาไหนมันจะขึ้น ในอีกสองเดือนข้างหน้ามันอาจจะขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าหรือมันอาจจะขึ้นในอีกไม่กี่วันก็ได้นะผมเคยซื้อหุ้นบางตัวเนี่ยบางวันซื้อวันนี้พรุ่งนี้กำไรละ นะกำไรแบบเป็นหลักแสนด้วยอะไรเงี้ยนะดังนั้นการที่เป็นนักลงทุนเต็มเวลาต้องแบกรับความเครียดมากกว่านะแต่ว่าบางทีซื้อแล้วไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ก็สำหรับคนทำงานประจำเนี่ยอาจจะเครียดนะครับจากงานประจำนะแต่ถ้าไม่นับเรื่องความเครียดจากงานประจำสมมติว่าเออมันเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะใครทำงานประจำแล้วไม่เครียดก็อาจจะมีแต่ว่าน้อยใช่ไหมครับความเครียดจากการลงทุนดูเหมือนมันจะน้อย อ่าความเครียดจากการลงทุนดูเหมือนจะน้อยกว่าเพราะว่า หากเราไม่ลงทุนแบบหนักจนไม่มีเงินไว้ใช้จ่ายเนี่ยอย่างน้อยที่สุดสิ้นเดือน อ๋อหมายถึงว่าคนที่ทำงานประจำมันมีความเครียดน้อยกว่านะผม อาจจะข้ามอ่านอ่านอ่านประเด็นพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับขออภัยนะครับ หากเราลงไม่ลงทุนหนักจนเกินไปจนไม่มีเงินไว้ใช้จ่ายอย่างน้อยสิ้นเดือนเราก็ยังมีเงินเดือนนะหมายถึงว่าการที่เราทำงานเหมือนเรามีอะไรพิงหลังนะครับนี่คือข้อดีของการเป็นนักลงทุนแบบทำงานประจำไปด้วยนะผมไม่ ผมไม่เชียร์ไม่เชียร์ให้คนลาออกนะไม่ ประการที่สามก็คือวิธีการลงทุนของพนักงานกินเงินเดือนเนี่ยกับนักลงทุนเต็มเวลาเป็นยังไงนะครับ วิธีการลงทุนพนักงานกินเงินเดือนเนี่ยสมมุติว่าเราได้เงินประจำทุกๆเดือนแล้วก็อาจจะออกแบบการลงทุนแบบ passive ได้นะครับก็คือเชิงรับก็แบบซื้อแบบถัวเฉลี่ยทุกเดือนอ่ะเขาเรียกว่า Dollar Cost Average หรือ ดี ซี เอ นะครับ ดี ซี เอ เนี่ยก็ย่อมาจาก Dollar Cost Average นะครับนักลงทุนบ้านเราก็จะคุ้นเคยกับว่าลงทุนถัวเฉลี่ย ต้นทุนนะครับแบบแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนก็คือ เป็นการทยอยซื้อหุ้นเป็นงวดๆนะครับด้วยจำนวนเงินครั้งละเท่าๆกันนะครับโดยที่ว่ากำหนด งวดเป็นหนึ่งเดือนซื้อครั้งหนึ่งหรือว่ากำหนดวันซื้อแต่ละเดือนตายตัวชัดเจนทำต่อเนื่องเป็นวินัยนะแต่ ปัจจุบันนี้ Dollar Cost นี่เขาแตกแขนงไปเยอะนะครับเขาอาจจะ เดือนนี้ยังไม่ซื้อหุ้นหุ้นหุ้นขึ้นเยอะเดี๋ยวเดือนไหนหุ้นตกค่อยอัดไปซื้ออะไรนี้แล้วแต่ท่านเลยนะก็คือเป็นวิธีที่ advance ขึ้นนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องไปคาดเดาตลาดนะครับซึ่ง วิธีแบบนี้ไม่ต้องคาดเดาก็คือคุณซื้อทุกๆเดือนมันง่ายกว่านะครับ การทำดอลลาร์ ดี ซี เอ เนี่ยผมแบ่งตามลักษณะดังนี้นะครับบางทีบางคนทำ ดี ซี เอ มาแล้วแบบขาดทุนเนี่ย นะก็เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงตลาดขาลงนะครับ นี่คือเหตุผลแต่ถ้าตลาดกลับเป็นขาขึ้นเนี่ยผมผมว่าถ้าคุณเลือกถูกตัวจริงๆนะถ้าเลือกถูกตัวจริงๆยังไง ดี ซี เอ คุณก็น่าจะมีกำไรนะครับนี่อ่ะผมแบ่งตามลักษณะเป็นสามส่วนนะสามแบบนะครับ ดี ซี เอ กับหุ้นเติบโตเช่น ซี พี โอ เอ โอ ที นะโดยโดยหลักการคือซื้อหุ้นเติบโตที่มีแววจะเติบโตในอีกสิบปีข้างหน้าเท่านั้นนะครับซื้อเฉลี่ยเท่ากันทุกๆเดือนนี่หลักการแรก หลักการที่สองคือ ดี ซี เอ กับหุ้นปันผลนะครับเช่น Q House หลักการก็คือต้องเลือกหุ้นที่มีเงินปันผลสม่ำเสมอนะครับมีความแน่นอนไม่ใช่ว่าปีนี้ปันผลเยอะปีหน้าปันผลน้อยหรือไม่ปันผลเลยอะไรเงี้ยนะ หลักการที่สามคือ ดี ซี เอ กับหุ้นวัฏจักร เช่น ไอ วี แอล อาจจะมีเสียงลูกสาวผมนิดหนึ่งนะ นะครับ เช่น ไอ วี แอล Top พี ซี จี ซี นะครับ หลักการก็คือมองหาหุ้นที่จะเติบโตแบบ มีรอบวัฏจักรขาขึ้น เพื่อทำกำไรก้อนใหญ่นะ ลองไปเลือกดูนะครับ ข้อสรุปและข้อคิดก็คือสำหรับนักลงทุนเต็มเวลาเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องแบกรับความเครียด ที่ต้องต้องบอกว่ามากกว่าการทำมีงานประจำพิงหลังอะนะนะครับ โดยเฉพาะคนที่พอร์ตยังไม่ใหญ่นะครับ วิธีการที่เหมาะ สำหรับคนทำงานประจำก็คือลงทุนไปด้วย แล้วก็ซื้อเฉลี่ยแบบ ดี ซี เอ ในหุ้นเติบโตนะ อันนี้เป็นข้อสรุป แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุด ลองไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะ ผมก็จะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ อย่างที่บอก สามสามสาม นะครับ คอร์สนี้ก็ออกแบบมาสำหรับ คนที่อาจจะ เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็หรือว่าลงทุนมาได้สักพักแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ ก็ลองดูนะ ก็มีคนมาเรียนตอนนี้ก็ร่วมพันละนะครับ ร่วมพันท่านละ แล้วก็ feedback ก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ อ่าบางคนทำกำไรแบบ ได้เป็นกอบเป็นกำอะนะครับผมเดี๋ยวบางทีผมพูดตัวเลขกำไรเลยมีคนไม่ชอบนะ เออผมก็แปลกใจเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่คุ้มค่านะครับ ก็ผมเชื่อมั่น เพราะว่า ผมก็ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็พยายามออกแบบคอร์สให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีให้เข้ากลุ่มคุยหุ้นนะครับ สองกลุ่มเลยนะ ก็เป็นกลุ่มใน Facebook กับกลุ่มใน ไลน์ นะ แล้วก็มีแถมหนังสือ อีบุ๊กไว้ให้อ่านด้วย ใครสนใจ inbox มาสอบถามได้เลยนะนะครับ คนเรียนมาเป็นหลักประมาณทะลุพันคน น่าจะเก้าร้อยพันคนได้ละนะครับ แล้วก็ผมก็ยืนระยะคอร์สตัวนี้มาประมาณ ปีหนึ่งละนะครับ จะปีละนะ ก็มีคนสมัครเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับการันตีตัวเองอะนะครับ ก็ เราก็ พูดไปเหมือนโฆษณานะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้าใครต้องการจะเปิดพอร์ตนะครับ กับทาง Country Group นะ เข้ามากรอกแบบฟอร์มนี้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้ใต้ลิงก์นะครับอ่าอยู่ข้างล่างเลยนะ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าอะไรคอมมิชชั่นถูกมากนะครับ คือรายละเจ็ดร้อยห้าสิบนะ นะครับ เข้ามากรอกแค่ไม่กี่อันคือชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่จะส่งเอกสารไลน์แค่นี้ นะครับ แล้วก็ add add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะ เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับไปทำเรื่องทำเลยเรียบร้อยเลยนะง่ายมากนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ มีโปรโมชั่นพิเศษเป็นพันธมิตรกับนายแว่นนะครับ คือ Country Group นะครับ เป็นโบรกเกอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านจะมีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี สองพันสามสิบ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะ ผมก็ไม่อยากให้ใครตกรถสักคนอะนะครับ เราไปด้วยกันนะ ช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหุ้นลดราคาลงมาเยอะนะครับ มันมีช่วงเวลาให้เราเก็บเกี่ยวนะ เชื่อ เชื่อ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อว่าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ